นั่นดิ นั่น นั่น ได้จังหวะพอดีเห็นบ่ โอ้ ว่าแต่ปลาบ่ถืก นี่ล่ะปลา อันนี้มันปลาอีหยังนี่
บ่รู้คือกัน ปลาอีหยัง
บ่แม่นเด้ บ่แม่นปลาตะเพียนเด้
บ่
เออ เออ เกล็ดน้อยจังได๋ ทีแรกผมนึกว่ามันปลาจีน บ่แม่น
เออ ปลาอีหยัง
ครับ บ่ฮู้
คือปลานั่นได้ก้างแสกเด้
ผมไปถ่ายสะดุ้งใหญ่เพิ่นนั่นเอิ้นผมไปเบิ่งอยู่ ผมก็บ่ฮู้คือกัน ผมว่า
นั่นล่ะ
ครับ ผมบ่เคยเห็น
ว่าปลาอีหยัง
ตายแต่นุ่ม
เออ
แต่ว่ามันนี่ก็ว่ามันก้างสิบ่หลาย
ปลานี่ต้องหลุดออกมาจากสาเนาะ
ว่าซั่นล่ะ
ปลาปล่อยนั่นล่ะ
ครับ
ปลาปล่อย
เพิ่นว่าปลาอีหยังบุเขาเจ้าเอิ้นว่าอยู่
ของพี่น้อง เพิ่นว่าบ่ได้ปลา มื้อนี้ผม
บ่แม่นปลาจีน
ผมถ่ายบัดแรกเลยพี่น้อง ได้ปลาเลย <laughs> จักปลาอีหยังหมู่
ปลาใหญ่ดิ หมานแท้เนาะมื้อนี้เนาะ เพราะว่ามี
มันก็สิได้ไปเรื่อยเลยแม่ จักปลาอีหยัง ถ่ายปลาตะเพียนก็บ่แม่น ปลาจีนก็บ่แม่น
บ่
เออ นี่ปลากระโห้กระฮีก็บ่แม่น
บ่ มันสิหมานบ่ กล้องมาก็สิปลาใหญ่
มันสิค่อยๆ ไปเลย สวัสดีครับพ่อน้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวลองคือเก่าครับ พามาเบิ่งทางหนองกุดข่าครับ วันนี้วันที่ 23 กันยายน 2567 นะครับ มื้อนี้มาสวยๆ พ่อน้อง มันจักโมงแล้วนะ 4 โมงกว่าแล้วพ่อน้อง เพิ่นว่าปลาบ่ค่อยถืกซั่น ว่าพอได้เก็บยามเช้าเขาเจ้าได้อยู่เด้ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ สิเป็นจั่งใด ผู้หนึ่งเพิ่นสิเมือแล้ว เพิ่นว่าปลาบ่ถืกว่าซั่นว่า มันมีหม่องยกบ่หลายเนาะ มาลุ้นเบิ่ง ก็มันก็สิมีเว้นนะครับ สิมีเว้น แล้วมันสิมาเนี่ย แล้วพอได้เก็บ เพิ่นว่าปลาบ่ถืกว่าซั่นว่า ก็เลยสิเมือกัน โอ้ย น้ำมันอยู่อะ บ่ถืกว่าซั่นครับผม เอ๊ะ บ่ได้พอหมกเลยบ่ เอ๊ะ มื้อเช้านี่ น้ำมันบ่ขึ้นบ่ลงบ่จั่งใด บ่ได้ลงมาหลายมื้อเด้ ได้จักหมกหนึ่งนี่ล่ะ ครับ ได้หว่างหนึ่งหั่นล่ะ ได้ปลาอิหยังก็ อาจจะได้ถ่ายอยู่ครับ เออ ปลาแรก
มื้อนั้นข้อยอยากหัว ข้อยถ่ายคลิปสิไปลงคลิปเดียว
เออ
ข้อยตึกก็บ่ถืก เพิ่นพกเอา พกเอา เขาไปยืนถ่าถ่ายคลิปก็บ่ถืก
เออ
บัดนี้ข้อยเซาตั้งกล้อง พอขึ้นฮอดหัว
เออ นั่นแหละ มันนั่นวางกล้องเลย จังหวะมันสิมาก็มา เออ
มันข้อยถือถ่าเพิ่นก็บ่ถืก
แม่นครับ
แต่ว่าข้อยเมื่อยถือเนาะ ก็ตีหัวควันข้อยว่าซั่น
ครับ นี่ครับ ได้ปลาบ่ได้ปลา เบิ่งบรรยากาศเราเนาะครับ ผู้ใดลงมา น้ำก็บ่ลดง่ายนะ อันนี้ก็ปลานกเขา
โอ้ ปลานกเขาอันนี้
โอ้ แม่บักใหญ่เลย
เอาลุ้นเบิ่งจักหน่อยครับ มันได้หนึ่งตัวพี่น้อง ได้หนึ่งตัวแล้วครับ โดนๆ ชั่วสิได้พี่น้อง ลุ้นเบิ่งจักหน่อย เผื่อมีมันหลงมา รอมันหลง เออ รอมันหลงมาครับ เซียนเบ็ดก็มาแล้วครับ เซียนเบ็ดมันมา มันก็กินเร็วแท้ นึกว่ามันหย่อนไปบางหนึ่งก็ได้ปลาแล้ว ปลามันกินบางหนึ่งบ่ครับเนี่ย
ฮะ
กินบางหนึ่งกันบ่เนี่ย
กินบางหนึ่ง
เอา มันจะหย่อนลงไปก็ได้ปลาคนแล้วบ่เนาะ <laughs> โอ้ มีเบ็ดมันได้ปลา ก็สะดุ้งบ่ถึกเนาะ กดกำลังตัวงามพอดีเลย มาทำแม่ นี่สองตัวแล้ว เห็นปลาแล้วสองตัว
สองตัว
สองตัวก็ได้คือเก่า
นี่ถึงสองตัวอยู่นี่
ยังถืกอยู่ครับ ยังถืกอยู่ ถือว่าถืกแล้วมื้อนี้
ถืก มีสองตัวอยู่
ได้สองตัว เห็นปลาสามสี่ตัวแล้วมื้อนี้ ผมมาถ่ายนี่ <laughs> ก็สิ 5 โมงแล้วครับเนี่ย มันบ่แดด นั่น เห็นปลาแล้วพุ่น สองตัว สองตัวพี่น้อง เอ้า ยังดีครับ ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่ ขาวหัวแข็ง
ขาวหัวแข็งบ่ โอ้ แม่น สองตัวเหลือเว้ย แต่เก่ามันก็โดดออกดีนะ
ออกบ่ได้ ออกมาแล้ว
มื้อนี้มันบ่หลายตัว มันเลยบ่กล้าโดดออก
จำกันบ่ได้ เออ สองตัวนึง
ขาวหัวแข็งบ่น้อง สองตัว ตัวใหญ่เติบอยู่
ปลาขาวหัวแข็งเลยอยู่นี่
เนี่ย ปลาขาวนี่ได้ โอ้ เพิ่นก็ได้หลายแล้ว ได้หมกหนึ่งแล้ว หมกหนึ่งแล้ว
ก็ปลาใหญ่ตัวหนึ่ง ตัว
นี่หมกใหญ่เติบอยู่ มา โดดออกแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นาน บอกแล้วมันต้องมีมาครับ
ต้องมีมาจริง ลักมาได้อยู่แล้ว
อีกกำหนึ่งครับ หาโดนๆ ครับ ต้องมีมา
มีปลาหมู่มา
นี่ล่ะ มันหมู่ยับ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 อยู่นี่แหละเนาะ
เออ นี่
เออ ยับอยู่ในป่าแหละมันมา
นั่นดิ
ครับ มาแล้วพี่น้อง
ปลาอยู่หั่นกันมาแล้ว
มันเว้น มันเว้น เดี๋ยวมันก็มาครับ ลุ้นต่อพี่น้อง เพิ่นมาอีก นาน นาน เห็นบ่ มาแล้วครับ โอ้ นี่ตัวใหญ่ครับ นี่กุ้มหัวแข็ง
หัวแข็ง
หัวแข็งบ่ โอ้ มันโดดอีก
เอาหัวแข็ง
โดดออกไปหลายตัวอยู่ครับพี่น้อง อันนี้มันต้องมีบาดมาครับพี่น้อง
มันต้องลอยมา
ต้องลอยมา
มันสิมา มันต้องลอยมา แม่นบ่
สภาพสิมืดๆ จักหน่อย มื้อนี้ฟ้าครึ้มพี่น้อง ฝนรินแท้ๆ อยู่ ลุ้นครับ สิเว้นจักบาดสิมาเทื่อหนึ่ง นั่น มีจักโต
ตัวเดียว
มีตัวเดียว <laughs> โดดออกซ้ำ โอ้ย
ว่ามันบ่มีเนาะ
ยังตัวเดียวมันโดดออกซ้ำ ลุ้นต่อไปเนาะ บางหนึ่งโดดออกตัวหนึ่งนี่มาอีกบ่
บ่
มันสิเว้นเนาะ จะบ่ได้มาสู่บาดแล้วมันสิเว้นครับ เพราะมันต้องมีมาเรื่อยๆ ครับ นั่นเห็นบ่ มาแล้วครับ โดดออกสองตัวครับ ยังจักตัว บ่ได้จักตัว
ออกเบิด
โอ้
ออกเบิด บ่ได้จักตัว
มาสองโดดออกหมดพี่น้อง
โดดเก่ง
โอ้
มาสองตัวก็ออกสองตัวละ
มาตัวเดียวโดดออกตัวเดียว มาสองโดดออกสองครับ โอ้ อันมันบ่เป็นจิบกลัวหรือมันบ่อยู่ตัวนี้เนาะ ได้บ่ โดด
บ่มี
มันจะเว้นนะ มาแล้วมันสิเว้นมันสิได้บ่เนาะ บ่ได้มาสู่บาดครับ
มาสู่บาด
ตั้งแต่ยายจูเมียนี่ เออ ถ้าปลาทับของอีกสองตัว
<laughs>
ก็จนไล่ตัวมันได้นะ
ยามบ่ได้ต้องไล่ปลากับของใส่พร้อมเนี่ย <laughs> มาเบิ่งได้ปลากดสามตัว เอ้า นั่นละ ไอ้ของแท้ ของมาแล้ว ปลาตะมันสิบ่มาครับ
มันมาอยู่
วิ่งอยู่ประมาณ 3-4 บาทแล้วครับ
ออกพร้อมกัน ลักมา
ยังได้อยู่ครับ ยังมีมาอยู่ครับ
มีมาอยู่เรื่อยๆ แต่ว่ามันโดนๆ
มาเรื่อย
เอา
3 บาท 4 บาท ประมาณนี้ สิเว้นอยู่สามเที่ยสี่เที่ยนี่ล่ะ
มันมามันนี่ล่ะ
แต่ว่าก่อนที่มันฝนสิตกมันมาเว้นบาท 2 บาทก็มา
มันก็บ่มี
เว้น สี่ครับ บาทที่สี่ นี่ เว้น 3 บาทครับ บาทที่สี่มาแล้วครับ นี่ปลาตะเพียนครับพี่น้อง
ตะเพียน
ปลาตะเพียน เว้น 3 บาทครับ บาทที่สี่มาครับ
ตะเพียน
ก็อยู่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวนี้เว้น 3-4 บาทก็มาเที่ยหนึ่ง ได้ปลาใหญ่สองตัวแล้วครับ
แล่นมาปานมาตัวใหญ่คักเนาะ
ตึกตักตึกตักตึกตัก
ปลาออกแล้ว
ปลาขาวก็เต้นออกไปแล้วมือ เอาครับ เริ่มมา บาทที่สี่แล้วครับ ได้มันจะเว้นอีกเที่ยไปเลย โดดออก ยังอยู่สองตัวครับ น่าจะสิเหลือจากเมื่อกี้นี่แหละ
แม่น
<laughs> มาสาม เหลือสองบ่เนาะ เหลือจากงวดก่อนนี่ ลุ้นต่อครับ จะเว้นจักบาทมาเลย เดี๋ยวไปเบิ่งครับ นี่ว่าครั้งที่หนึ่งนะบ่เนาะ ถืกอยู่ครับ นาน มาแล้ว มาแล้ว เว้นไปบาทหนึ่ง มาสามตัวไปยังสองตัวคือเก่าครับ
สองตัว
เออ ปลาตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
มาสามยังสอง
เที่ยวนี้เว้นบาทเดียว เราบ่มีสิเว้นจักบาท ฝนก็แห้งไปเรื่อยๆ ครับ
อันนั้น
โอ้ ผมเนาะ บาทที่สามแล้วครับ อ้าว บาทที่สามมีอยู่ตัวหนึ่งพ่อเนาะ บาทที่สามมีอยู่ตัวหนึ่ง บาทที่สี่พ่อเนาะ นี่ฝนตกแฮงคัก เออ นั่นมี นั่นครับ มาแล้ว มาแล้ว สองตัวพ่อเนาะ ปลาตะเพียนตัวหนึ่งมัน นี่ปลาอีแปง
ตะเพียน
ปลาตะเพียนน้อยตัวหนึ่งครับ
ตัวน้อยตัวหนึ่ง ปลาขาว
สองตัวนะครับ มิดครับ ฝน ฝนตกแฮงนะครับ นี่เริ่มเงียบแล้วครับ เห็นไหมบ่ เปียกมันยอดแล้วก็ไปเสียกัน ฝนบ่ได้ใส่ไปเลย คนยกกับคนไทยนะครับ เปียกมันยอดแล้ว ฝนตก
ฝนตก เปียกแล้ว
ตกมันถือก็ถือเนาะ มิดครับ เว้นหลายบาทแล้วครับ 3 บาท 4 บาทแล้วเนาะ ฝนตกแฮงหลาย นี่สองตัว สามตัวอยู่ สามตัว สี่ตัวพี่น้อง โดดออกไปหนึ่งตัว เหลือสามตัว หลังจากที่ฝนตกแฮงๆ ครับ เริ่มมาแล้วสามสี่ตัว เบิ่งครับ เดี๋ยวท้ายครับ มาอีกบ่ เอ้า มีปลาอย่างตัวงาม สองตัวติดมา ปลาหมู ปลาอย่างหางแดงๆ ครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศยกสะดุ้งอยู่นี่ ขอบคุณครับ ที่ติดตามรับชมนะ ขอบคุณครับ คุณแม่ปีนะครับเนาะ นางแบบเฮาประจำ
ฝนตก
เออ ฝนตกแฮงแล้วครับเลย แฮงมาอีกแล้วฝนนี่
มาอีกแล้ว
เออ